อือหือ กี่ตัวไปวะเนี่ย อือหือ ลูกเดียวสี่ตัว เย็ดแม่ นี่สองนะ ด้านนี้อีกสอง
โอเคครับเพื่อนสวัสดีครับผมเจ้าชายกรุ๊ปนะฮะก็วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่กรุ๊ปออกมาวางลอบนะครับวันนี้วางลอบยี่สิบห้าลูกนะครับวางตั้งแต่เมื่อวานตอน อ่า สามโมงครึ่งนะฮะตอนนี้ ที่เราออกมาเก็บเป็นเวลา หกโมง นะฮะตีห้าเศษๆจะหกโมงเนี่ย เออมาดูกันว่าวันนี้กูมีผลงานมาอวดเพื่อนๆไหมนะฮะก็เนี่ยก็วางไว้ในป่าเนี่ยป่าเนี่ยแหละก็คือกูวางก็วางเวียนไปเรื่อยๆนั่นแหละ นะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีผลงานมาอวดเพื่อนๆไหม คือกูต้องเข้าป่า ไปด้วยกันไหม แต่ว่าไม่ได้เอา GoPro มาแต่ว่าเอาสาย เอาสายมันมา ไปเดี๋ยวไปเจอในป่า
โอเคเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บรอบกัน ลูกนี้ค่อยมาเก็บ อ่ะดูลูกแรกกัน โอ้โห ก้อยหลุด ก้อยไม่หลุด น่าจะติดก้อยเมื่อกี้ นี่หลุดเลย สายสวยอยู่นะ ได้แล้วตัวแรก สายสวยอยู่ ลูกที่สอง อันนี้กูก็วางใกล้กันนิดนึงนะเพราะว่า วางแค่ป่าเดียว อ้าว ไม่มีเหยื่อ น่าจะเป็นตัวเล็กมั้งลอบไม่ขาดอ่ะ โอ้นี่ก็ได้อันนี้ได้ด้วย เห็นไหม สองตัวเลย สองตัวคู่เลย สองตัวคู่เลย ตัวนี้ ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวปล่อย จะได้ไม่ต้องขนกลับ เห็นปะ ไปไหนแล้ว เนี่ย ไปรอบ ไปแล้ว อันนี้ก็ขาดนะ ขาขาดสี่ตาเลยตาเบิ่มเลย อือหือ กี่ตัวไปวะเนี่ย อือหือ ลูกเดียวสี่ตัว เย็ดแม่ นี่สองนะ ตอนนี้อีกสอง เนี่ยลูกเดียวสี่ตัว มาไงวะ เนี่ยลูกเดียว นะ หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว สอง สามสี่โอ้ยเย็ดเข้ลูกเดียวสี่ตัวเลย ลงไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาแยกประเภทก่อน <coughs> ก็ยังมียังมี ระหว่างทางอีกนะครับ ก็ไม่ได้หมดแค่นี้ แต่ว่า เรามาเคลียร์รอบก่อน เดี๋ยวให้ดูชัดเมื่อกี้นะครับ ลูกเดียวสี่ตัว ลูกเดียวสี่ตัว หนึ่งสอง ไอ้สองกับสามมันทับกันอยู่ไหม สี่ตัวลูกเดียว แล้วก็ อันนี้ลูกเดียวสองตัวแล้วก็อันนี้ตัวหนึ่งตัวเบลอเลย เดี๋ยวไปดูระหว่างทางกันอีก <coughs> ระหว่างทางจะมีไหม มาวางซ้ำช่วงแรกๆน่าจะมีตัววะ น่าจะนะ ได้ อีกหนึ่งตัว ก็ไซส์พอไอตัวใหญ่เมื่อกี้ แล้วอยู่ วันนี้ไม่มีไซส์บึกๆมาอวดเพื่อนๆเลย ตอนแรกเข้าป่านึกว่าเออจะมีบ้าง อันนี้น่าจะเหลือประมาณสามลูกได้มั้ง เฮ้ยนี่มีตัวเว้ยมีตัวมีตัวเห็นเลย แต่ว่าไม่ได้ใช้แบตโกโปร เฮ้ยยะนี่ มีตัว ชื่อดึงชื่อดึง อ้าวนี่ได้อีกตัวนึง แต่ว่า ตัวเล็กปล่อยเลย สร้างภาพทำไมอ่ะก็สร้างภาพอ่ะ อันนี้ก็ตามสเต็ปนะครับก็ยังไม่ให้นอนเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าเมื่อคืนเป็นเวรส่ง ส่งภาพขายนะฮะ ส่งภาพกับวิดีโอขายในสต็อกชัตเตอร์ กับ Adobe อ่ะ หมด ก็ ไม่มีแล้วมั้งไม่มีแล้ว ก็วันนี้ก็ประมาณเนี้ยนะครับก็ หนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ห้า เก้าตัววันนี้ เฮ้ยเชื่อ เก้าตัวเนียนๆ อ่ะเก้าตัววันนี้ แต่ชอบลูกนี้มาก ชอบลูกนี้เป็นพิเศษ เก้าตัวกับรอบยี่สิบเอ็ดลูก ยี่สิบเอ็ดแหละ ต้องว่า ห้าลูก หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า อ่ะสิบแปดลูกแก สิบแปดลูกรอบ สิบแปดลูกได้ เก้าตัว แจ๋วๆ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะฮะชอบชาวเลชอบออกหากินนะฮะ อนาคตอาจจะมีการเอาตัวรอด เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่ามีเพื่อนจะมา เป็นแนวร่วมในการถ่ายคลิปนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ สนับสนุนกรุ๊ปด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า น้ำหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ